เครื่องกดลูกอมของเราน่ารักไหมคะ สวัสดีค่ะปอผ่านะคะค่ะวันนี้เราจะมาสอนทำเคสโทรศัพท์อีกแล้วค่ะวันนี้เป็นเครื่องกดลูกอม หน้าตาเป็นยังไงนั้นนะคะตามไปดูกันเลยค่ะมาค่ะขั้นตอนแรกนะให้เรานำโทรศัพท์ของเรามานะคะกับกระดาษไขเนาะมาพันค่ะพันแปะไว้อย่างนี้นะคะแปะไว้ทุกด้านเลยนะคะครอบไปเลย
Okay.
ค่ะได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็เอากระดาษไขมารองพื้นอีกทีหนึ่งเราก็ทำการยิงกาวร้อนลงไปนะยิงแบบคุมไปหมดเลยแบบนี้ค่ะต้องค่อยๆใจเย็นๆยิงนะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าใช้เวลาเหมือนกันนะดูเหมือนแบบง่ายๆเพราะว่าปอพาลีภาพเร็วใช่ไหมแต่ว่าทำจริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงนะคะอ่ะทำเลย
Yes. Okay. Yes.
นี่ค่ะพอเราได้แบบนี้นะเราก็ลอกเขาออกมาเลยนะรอให้แห้งแล้วใช่ปะจะได้เป็นประมาณนี้นะเราก็วัดเลยว่าตรงนี้เราจะเอาเท่าไหร่แล้วเราก็ขีดไม่งั้นก็ตัดออกมาได้เลยนะคะตัดให้พอดี
Okay. Yes. Cut.
แล้วก็เล็มๆตรงโค้งๆแบบนี้
Okay.
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำขอบเขานะคะโดยการยิงนะยิงตรงนี้นะให้เป็นขอบขึ้นมาค่ะยิงให้เป็นเส้นเดียวขึ้นมาแบบนี้นะคะเราก็ใช้ตัวนี้ค่ะทับลงไปใช้ไม้บรรทัดกดอีกทีให้เขาเรียบกดจนกว่าจะหายร้อนแล้วก็ดึงออกมามันก็จะสวยงามค่ะทำไปเรื่อยๆให้ครบทุกด้านเลยนะ
Okay. Okay.
ค่ะตอนนี้เคสของเราก็ได้แล้วเราก็แกะออกมาเนาะนี่ดูสมบูรณ์แบบกว่าครั้งที่เราแล้วมาที่เราทำนะเราก็จะใช้อะไรเล็มด้านข้างนี้ให้สวยงามอีกครั้งหนึ่งได้เลยนะเช่นกรรไกร
Yes. Cut.
จะมาทำตัวข้างๆค่ะให้เขาเป็นหยดน้ำนะคะใช้กาวร้อนเนี่ยค่ะทำให้เขาเป็นหมากฝรั่งย้อยลงมาแบบนี้เนาะ
Okay.
นี่นะคะขั้นตอนต่อไปนะให้เรานำแก้วนะคะแก้วพลาสติกธรรมดามาตัดครึ่งค่ะนี่ค่ะเป็นครึ่งหนึ่งแล้วก็จะทาตัวนี้เป็นสีแดงเหมือนกันค่ะใช้สีทาเล็บทาลงไปเลยเนาะ
Okay.
นี่ค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเจาะรูนะเพื่อที่จะใช้ได้จริงเนาะเราก็ใส่เข้าไปก่อนค่ะนี่นะคะวาดแล้วก็เจาะรูออกมาค่ะ
Okay.
นี่ค่ะ ทุกอย่างก็โอเคแล้วเนาะเจาะมานี่นะก็โอเคทุกอย่างเลยค่ะพอดีกันเป๊ะๆเราก็จะมาทำส่วนต่อไปกันค่ะโดยการที่จะมาทำเป็นโหลนะคะโหลหมากฝรั่งหรือว่าโหลลูกกวาดนั่นเองนะเราจะใช้เป็นลูกกวาดก็ได้นะ
Yes. Okay.
เราจะใช้ตัวนี้เลยที่เราเข้าฝลาก็นำมาตัดเนาะนี่ป้าพาไปลองตัดมาแล้วว่าใช้ได้หรือเปล่าตัดตรงขอบเขาออกไปค่ะนี่ค่ะเราลองใส่ดู
Yes. Okay.
โอ้มันก็ได้อยู่นะอ๋อเหมือนมันจะเล็กไปนิดนึงอะค่ะลูกมันเล็กไปเนาะอยากได้ลูกใหญ่กว่านี้เดี๋ยวเราไปหาขนมที่มันลูกใหญ่กว่านี้ก่อนนี่ค่ะเราได้ลูกอมมาแล้วนะ
Yes.
<laughs> ไปหามานะซื้อจากเซเว่นเนาะมันก็ไม่ค่อยกลมเท่าไหร่เลยอะลองกินก่อนได้ปะ <laughs> แกะออกมาค่ะใส่ถ้วย
Okay.
โอ้ลองใส่อันนี้ดู โอ้ มันมีความน่ากินอะกินชิมก่อนอันนึงได้แบบนี้เราก็ยิงกาวลงไปเลยอันนี้มันเป็นพลาสติกให้เราใช้กาวนี้นะ
Okay.
นี่ค่ะพอเราติดอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็มาติดตัวนี้ค่ะเป็นแบบนี้เลย
Okay.
ได้แบบนี้เราก็วาดรูปเขาลงไปเลยเนาะก็จะทำเป็นเหมือนเป็นตัวบิดๆนะคะตรงกลาง
Yes. Okay.
นี่ค่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเครื่องกดลูกอมของเราน่ารักไหมคะน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ปาปาภาด้วยนะคะถ้าน้องๆอยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมเนาะก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เหมือนกันนะคะ
Okay. Yes.
นี่เดี๋ยวนี้พี่ภาทำเคสมากยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่าไอเดียการทำเคสก็มีเยอะแยะแล้วก็เดี๋ยวนี้ทุกคนก็มีโทรศัพท์กันเกือบทุกคนเลยนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Yes.
Pa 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 pa.